บ้านอบตนายกสสสวัสดีทุกท่านที่ในงานนี้นะครับ ผมมื้อนี้มีความยินดีปรีดาอย่างหลายมากันหาพี่น้องท่านสมอีกเทื่อที่ไหนแล้วเทื่อที่สองเทื่อที่สาม หลายเทื่อแล้วมาบัดได้ ขากันบัดนั้นน้ำสมนี่ก็ได้ มื้อนี้ขากันบ้าง มันอยู่ไกลโรงพักอยู่เนี่ย ไปเตรียมไว้แล้วครับเพราะว่าอันบอกพ่วงกับเพื่อนเราว่า อันเอารถมาจอดที่โรดนะไม่ต้องจอดไม่ต้องเอาลากเข้าไปเลยในหู้นี่แหละใกล้ๆนี่แหละคามไปนี่ละมองฮ่องกงเขานี่ละ อย่าดมทิ้นแห้งหอมบ้านใหญ่ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณเด้อพอหัดมาถึงผู้ใดขออภัยน้ำเนมือนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าเง่าๆไปเลยพี่น้องครับ ผมกับการจวดจาดฟาดบึ้มคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกมีทุกรูปแบบสตริงอินดี้วาไรตี้หมอลำหูอยู่หลังบ้านนี่เพิ่นมากมวนมีทุกอย่างบ่ต้องฟ้าวพี่น้องค่อยๆเต้งค่อยๆยาวค่อยๆเจ้าค่อยๆเดาเข้าพี่น้องมือนี้จังไดก็ได้ฟังหมอลำแบบทุกรูปแบบมือนี้คุณแม่ดอกรักดอกมาล่าน้องโอ้ยที่แก้มน้องอยู่หลอกอยู่รีพระเอกหน่อยพระเอกใหญ่เฮากวางอัญญะอยู่หลังห้างพี่น้อง มือนี้ขอให้นิดนึงเด้อตั้งไว้ที่ซาครับผมบ่เป็นอย่างกับพี่น้องเนาะเออ